วันนี้ครูเคทอยากจะนำแนวคิดหนึ่งมาฝากทุกคน ในการที่จะให้ทุกคนนั้นไป adapt ใช้กับการแต่งตัว กับเสื้อผ้าที่เป็นสีเข้มๆ หรือคนที่มียูนิฟอร์ม หรือชุดไปทำงานที่จะต้องใส่เป็นสีเข้มๆ วิธีที่หนึ่งคือ ครูเคทใส่เป็นรองเท้า สีน้ำตาล ซึ่งเป็นสีเดียวกับเสื้อนะทุกคนดูนะ แล้วตามดูไปด้วยกันว่ามันจะทำให้ลุคของคุณนั้นดูแตกต่างกันได้ยังไง กับการใส่คุมโทนนะครูเคทขอเรียกแบบนี้ว่าคุมโทน เป็นสีโทนน้ำตาลหมดเลย เข็มขัดน้ำตาล รองเท้าน้ำตาล แล้วก็กระเป๋าสีน้ำตาล ซึ่งถือว่าเป็นสีเข้มๆเหมือนกันทั้งตัวเลย ลุคแบบนี้ก็ดูน่าเชื่อถือ ดูมีอำนาจอะไรบางอย่าง มาแบบที่สองครูเคทสวมรองเท้าสไตล์เดิมเลย แต่เป็นสีขาว แล้วก็เปลี่ยนเข็มขัดเป็นสีขาวเหมือนกัน ถือกับกระเป๋าสีขาว เห็นไหมว่าสองลุคคล้ายๆกันแค่ปรับเรื่องของ accessory หรือเครื่องประดับให้มันเป็น สีที่คุมโทนกับอีกสีหนึ่งเป็นสีคู่ตรงกันข้าม ให้ feeling แตกต่างกันเลย ถ้าถามครูเคท ครูเคทว่า มันก็เล่นสนุกได้ทั้งสองแบบ แล้วแต่อารมณ์ของวันนั้นๆนะ อย่างวันนี้ครูเคทรู้สึกอยากจะใส่ accessory สีขาว อยากให้มันดูมีความ contrast ของเครื่องประดับกับเสื้อผ้าขึ้นมา ครูเคทก็จะเลือกแบบนี้ ครูเคทอยากจะแถมให้อีกลุคหนึ่งนะ สมมุติว่าเป็นโทนขาว ก็นำเสื้อสเวตเตอร์มาพาดไหล่ แต่ครูเคทเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะพาดไหล่ด้วย เข็มขัดด้วย ก็จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วครูเคทก็เปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าโลเฟอร์สีขาว เห็นไหมก็จะได้ลุคแบบ casual ขึ้นมาอีกลุคหนึ่ง ทุกคนดูนะว่าเสื้อผ้าพื้นฐานครูเคทคือเสื้อเชิ้ตแล้วก็กางเกงยีน มันสามารถนำมา mix and match แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้ได้หลากหลาย mood หลากหลายโทน ตามความรู้สึกในวันนั้นๆของคุณเลย ครูเคทอยากให้ผู้หญิงทุกคนนั้นใช้เสื้อผ้าให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วคุณจะมีจินตนาการของตัวเอง พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของตัวคุณเองแบบ ไม่มีที่สิ้นสุดเลย ขอให้ผู้หญิงทุกคนมีความสุขกับการแต่งตัวค่ะ